สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่รู้แต่ไม่ทำ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงได้ไปต่อในชีวิต ในขณะที่อีกหลายคนยังวนอยู่ที่เดิม ตีห้าที่เปลี่ยนทั้งชีวิต รู้ไหม ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนสำเร็จ บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดหรือฐานะ แต่มันอยู่ที่พวกเขาตื่นขึ้นมาตอนไหน เพราะทุกเช้า ตอนที่คนส่วนใหญ่ยังนอนต่ออีก 10 นาที คนบางคนลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ใน1ชั่วโมงนั้นแล้ว Robin Sharma เขียนไว้ในหนังสือ The 5AM Club ว่า เมื่อคุณเป็นเจ้าของเช้าได้ คุณก็เริ่มเป็นเจ้าของชีวิตได้ และสิ่งที่เขาพบจากการศึกษาผู้นำระดับโลก นักธุรกิจ ศิลปิน และนักคิดมากมาย คือพวกเขามีพิธีกรรมร่วมกัน การเริ่มต้นวันตั้งแต่ตีห้าตอนตีห้าเกิดอะไรขึ้นกับสมองเรา คนทั่วไปคิดว่า แค่ตื่นเช้ามันจะไปต่างอะไรนักหนา แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้อธิบายคือ ช่วงเวลา 05 ถึง 06 น เป็นช่วงที่สมองอยู่ในคลื่นแอลฟาและเทตาช่วงนี้คือช่องว่างระหว่างความฝันกับความจริง เป็นเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด คุณจะนิ่ง ลึก และโฟกัสได้โดยไม่ต้องพยายาม และในชั่วโมงนี้ ฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลจะลดลง ในขณะที่โดพามีนและเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุขและแรงจูงใจจะสูงขึ้น ทำให้คุณรู้สึกสดใส มีพลัง และพร้อมเริ่มต้นใหม่ทุกวัน พูดง่ายๆ คือ ตีห้าไม่ใช่เวลาธรรมดา แต่มันคือเวลาทองของสมองและหัวใจ คนที่ใช้ตีห้าได้ดี ไม่ใช่คนมีวินัยที่สุด แต่คือคนที่รู้คุณค่าของเวลา ลองคิดดู ถ้าคุณเพิ่มเวลาวันละ1ชั่วโมงให้ตัวเอง ใน1ปีเพิ่มเวลาให้ชีวิต 365 ชั่วโมง หรือเท่ากับมีเวลาเพิ่มอีก 15 วันเต็มๆ แล้วถ้าใช้เวลานั้นในการพัฒนาหนึ่งอย่างของตัวเองทุกเช้า อีก1ปีข้างหน้า คุณจะไม่ใช่คนเดิมแน่นอน แต่ปัญหาคือ พวกเรามักแพ้กับเสียงในหัวที่บอกว่า ขอนอนอีก 5 นาที ซึ่ง Robin Sharma บอกไว้เลยว่า ถ้าคุณชนะ 5 นาทีแรกของเช้าได้ คุณจะชนะทั้งวันนั้นด้วย ขอยกตัวอย่างชีวิตจริง ลองนึกถึงนักดนตรีอย่างเอ็ดชีรัน นักคิดอย่างนาวาลราวิคัน หรือนักกีฬาระดับโลก เกือบทุกคนมีเวลาเช้าเป็นของตัวเอง บางคนใช้วิ่ง บางคนเขียนเพลง บางคนทำสมาธิ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาเริ่มวันก่อนที่โลกจะเริ่ม ตอนคนอื่นยังง่วง พวกเขากำลังตั้งเป้าหมาย ตอนคนอื่นยังเช็คมือถือ พวกเขากำลังเขียนอนาคต นี่แหละ คือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จดูเหมือนจะมีเวลาเยอะกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาขุดเวลาเพิ่มจากเช้าที่คนอื่นมองข้าม อย่าคิดว่าตี 5เป็นเวลาของคนเก่ง แต่ให้คิดว่าตี 5คือเวลาที่ทำให้คุณกลายเป็นคนเก่งได้ หลายคนพยายามเปลี่ยนชีวิต แต่เริ่มจากเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนเมือง ทั้งที่จริงแล้ว สิ่งเดียวที่ต้องเปลี่ยนคือ เวลาที่คุณตื่น คุณจะเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ ถ้ายังเริ่มวันเหมือนเดิมทุกวัน พรุ่งนี้อย่าแค่ตั้งนาฬิกาปลุก ให้ตั้งเหตุผลที่จะตื่นไว้ด้วย แล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตที่ดีมันเริ่มได้ง่าย ๆ แค่ตื่นให้ตรงเวลา ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยอมตื่นเช้าเพื่อมัน โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่อยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ยอมลุกจากเตียงของตัวเอง ชั่วโมงที่เงียบที่สุดของโลก แต่เสียงในใจดังที่สุด ตี 5คือเวลาที่โลกยังไม่เร่งเรา ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีคนเรียก ไม่มีภาระ เหลือแค่เสียงในหัวที่คอยถามว่า วันนี้จะเริ่มต้นแบบเดิม หรือจะเริ่มใหม่จริง ๆ Robin Sharma เรียกชั่วโมงนี้ว่า the hour of genius ชั่วโมงของอัจฉริยะ มันไม่ใช่เพราะเราจะฉลาดขึ้นทันทีที่ตื่น แต่เพราะพลังเงียบตอนเช้าจะปลุกสมองให้กลับมาเชื่อมต่อกับหัวใจอีกครั้ง ในยามที่สมองอยู่ในคลื่นแอลฟาและเตตา คุณจะรู้สึกเหมือนประตูของความคิดสร้างสรรค์เปิดออก จิตใต้สำนึกเริ่มส่งไอเดีย ความฝัน และความกล้าที่คุณเคยลืมไปกลับมาอีกครั้ง Morning Genius คือสภาวะที่สมองใส หัวใจนิ่ง ในหนังสือบอกว่า ยามเช้าไม่ใช่เวลาของงาน แต่มันคือเวลาของความเป็นตัวเรา ตอนตี 5คุณยังไม่ต้องเป็นพ่อแม่ ยังไม่ต้องเป็นหัวหน้า ยังไม่ต้องเป็นใครในสายตาใคร คุณแค่เป็นตัวเองคนเดียว นี่แหละ ช่วงที่จิตใจบริสุทธิ์ที่สุด ก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มกลบเสียงในหัวเรา บางคนบอกว่า ฉันไม่ใช่คนเช้า แต่จริง ๆ แล้วไม่มีใครเกิดมาเป็นคนเช้าหรอก เราถูกฝึกให้อยู่กับความเงียบไม่เป็นต่างหาก ขอยกตัวอย่างจริง คนที่ใช้เช้าเพื่อสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่า ทุกเช้าเขาจะถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันยังอยากทำสิ่งที่กำลังจะทำไหม และคำถามนี้เขาถามตอนเช้าก่อนโลกจะเริ่ม เบโธเฟนตื่นตี 5เพื่อชงกาแฟ 60 เมล็ดเป๊ะทุกวัน เขาบอกว่าช่วงเช้าคือเวลาที่โน้ตเพลงเกิดขึ้นจากความเงียบ มารีคูรี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์และนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคน ต่างมีritual ตอนเช้าที่คล้ายกัน เงียบ ลึก และซ้ำ ทั้งหมดไม่ได้ต่างจากเรามากนัก ต่างกันแค่ว่า พวกเขาให้ค่ากับเวลาที่ไม่มีใครเห็น ทำไมตี 5ถึงทรงพลังกว่าช่วงไหนของวัน สมองยังไม่ถูกรบกวน เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เพิ่งบูตใหม่ ไม่มีแถบพันอัน ร่างกายพร้อมปล่อยสารโดพามีนและเซโรโทนิน เพิ่มความสุขและพลังใจ ระบบโฟกัสสูงสุด สิ่งที่คุณทำในช่วงนี้จะกลายเป็นโทนของทั้งวัน จิตใจอยู่ในภาวะ flow คิดได้ไกล ทำได้ลึก เข้าใจตัวเองได้ชัด มันคือช่วงเวลาที่ธรรมชาติเขียนโค้ดไว้ให้ คนที่กล้าเริ่มก่อน แล้วเราจะเข้าสู่โหมด Morning Genius ได้อย่างไร Robin Sharma สอนสูตรง่ายแต่ทรงพลังมาก คือการใช้ชั่วโมงแรกหลังตื่นให้ถูกต้อง ก่อนจะไปถึงสูตร 20 20 20 ใน part ต่อไป เราต้องเริ่มจากนิสัยเดียวให้ได้ก่อน คือ หยุดหยิบโทรศัพท์ทันทีหลังตื่น เพราะสมองช่วงนั้นเหมือนผืนทรายสะอาด ถ้าเราโยนข้อมูลขยะจากโซเชียลลงไป เราจะเสียช่วงเวลาทองทันที ให้ลองเปลี่ยนจากเปิดมือถือมาเปิดใจ จากเช็คข่าวมาเช็คความรู้สึกตัวเอง จากรีบตอบคนอื่น มาเริ่มตอบตัวเองก่อน ขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณอาจไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แค่ลองลุกจากเตียงก่อนใครในบ้าน เปิดเพลงเบาๆ เขียนสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นในวันนี้แค่ 3 อย่าง ภายใน 21 วัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ฉันไม่หวาวุ่นเท่าเมื่อก่อน เพราะคุณเริ่มนำหน้าตัวเองก่อนที่อารมณ์จะนำคุณ ความอัจฉริยะไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากจังหวะเวลาที่คุณเลือกใช้ให้ถูก
ตี 5อาจไม่ใช่เวลาที่ทุกคนรัก แต่มันคือเวลาที่ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มใหม่เท่ากัน เมื่อโลกยังไม่ตื่น ให้คุณเริ่มตื่น บางคนตื่นมาเพื่อตามโลก แต่คนอีกกลุ่มตื่นมาเพื่อนำโลก สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือวินัยในชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็น อย่าให้ความเงียบของเช้าผ่านไปเปล่า เพราะนั่นคือเสียงของชีวิตที่กำลังให้โอกาสคุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
แรงบันดาลใจมันมีหมดอายุเสมอ แต่วินัยคือสิ่งเดียวที่ต่ออายุความฝันของเราได้ หลายคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่สุดท้ายกลับอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะขาดโอกาสหรือติดขัดอะไร แต่เพราะขาดระบบที่พาชีวิตให้ไปต่อจริง ๆ เมื่อแรงบันดาลใจหมดไฟ เรายังต้องเดินต่อ ทุกคนเคยมีช่วงเวลานั้น ตอนที่หัวใจเต็มไปด้วยไฟ ฟังคลิปปลุกพลัง อ่านหนังสือดีๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันจะเริ่มใหม่ ฉันจะทำได้ แต่ผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ ไฟนั้นก็มอด แรงบันดาลใจหาย วินัยก็ไม่เหลือ ชีวิตกลับเข้าสู่โหมดเดิมอีกครั้ง Robin Sharma บอกไว้ชัด แรงบันดาลใจที่ไม่มีระบบ คือแค่ความฝันที่แต่งสวย เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความรู้สึกดีๆ แต่มันเกิดจากกลไกที่คุณตั้งไว้ให้ตัวเองทำซ้ำได้ทุกวัน และนั่นคือที่มาของ Three Step Success Formula สูตรที่เรียบง่าย แต่พลิกชีวิตคนทั่วโลกมาแล้ว Step 1 Better Awareness ตื่นรู้มากขึ้น ชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะเราไม่รู้ แต่เปลี่ยนไม่ได้ เพราะเราไม่เห็น
ทุกครั้งที่รู้สึกว่าชีวิตตัน แท้จริงมันไม่ใช่เพราะทางตัน แต่มันเป็นเพราะใจเรามืดจนมองไม่เห็นทางเท่านั้น การตื่นเช้าไม่ใช่แค่เพื่อทำมากขึ้น แต่เพื่อเห็นให้ชัดขึ้น ชัดว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรตัดออก และอะไรคือสิ่งที่ควรทุ่มสุดหัวใจ ลองถามตัวเองเงียบๆทุกเช้า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ มันพาฉันไปที่ที่อยากไปไหม ถ้าไม่ใช่ ก็ถึงเวลาที่ต้องกล้ายอมรับความจริง และเริ่มปรับทิศใหม่ Awareness is the birthplace of change. การตระหนักรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้ายังมองตัวเองแบบเดิม เราจะไม่มีวันออกจากวงจรเดิม ถ้ายังไม่กล้ามองเห็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยน Better awareness จึงไม่ใช่การมองคนอื่นดีขึ้น แต่มันคือการมองตัวเองให้ชัดมากขึ้นทุกวัน Step 2 Better choices เลือกให้ต่าง การตระหนักรู้คือจุดเริ่ม แต่การเลือกใหม่คือจุดเปลี่ยน ทุกวันเรากำลังเลือกแม้ในสิ่งเล็กที่สุด เราจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือจะลุกเลย เราจะหยิบมือถือมาเลื่อนฟีด หรือเปิดสมุดมาเขียนเป้าหมาย เราจะพูดลบกับตัวเอง หรือจะให้กำลังใจตัวเองก่อนเริ่มวัน ชีวิตไม่ได้สร้างจากการเลือกครั้งใหญ่ แต่มันถูกปั้นจากการเลือกเล็กๆ ที่ทำซ้ำ Your life is the sum of the choices you make each day. อย่าประเมินสิ่งเล็กต่ำเกินไป เพราะสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำคือสิ่งที่สร้างตัวตน ถ้าคุณเลือกขี้เกียจทุกวัน มันจะกลายเป็นบุคลิก ถ้าคุณเลือกโฟกัสทุกวัน มันจะกลายเป็นพลัง ถ้าคุณเลือกตื่นเช้าซ้ำๆ คุณจะกลายเป็นคนมีวินัย โดยไม่ต้องพยายาม Better choices ไม่ได้แปลว่าเลือกถูกทุกครั้ง แต่มันคือการเลือกให้ดีกว่าครั้งก่อน นิดเดียวก็พอ เพราะทุกการเลือกดีขึ้น 1%รวมกันไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็น 100%ของชีวิตใหม่ Step 3 Better results ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เมื่อคุณเห็นชัด awareness เมื่อคุณเลือกได้ choices ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามันต้องตามมา แต่คนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้ เพราะพอเริ่มเห็นผลนิดเดียวก็รีบหยุด หรือไม่ก็ท้อ เพราะผลมันยังไม่มาจำไว้ว่า ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดจากการทำมากในวันเดียว แต่มันเกิดจากการทำเล็กๆ แบบไม่หยุด ความสม่ำเสมอชนะทุกสิ่ง Consistency beats intensity.
ไม่ต้องทำเยอะ แต่ต้องทำทุกวัน เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆกัดหิน วันแรกไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่วันที่100หินเริ่มกร่อน วันที่1,000รอยแยกเริ่มปรากฏ และวันหนึ่งมันก็แตกออกเป็นทางใหม่ของชีวิต ขอยกตัวอย่างจริงที่เจอจากระบบเล็กๆ สู่ชีวิตใหญ่ขึ้น ลองดูนักดนตรีที่คุณชื่นชอบ เขาไม่ได้เก่งขึ้นเพราะเล่นเก่งวันเดียว แต่เพราะเขาฝึกซ้อมทุกเช้าในวันที่ไม่มีคนดู หรืออย่างนักวิ่งมาราธอนเอลิอุดคิปโชเก้ เขาไม่ได้วิ่งเร็วเพราะขาแข็งแรงที่สุด แต่เพราะเขามีระบบฝึกซ้ำเดิมทุกวัน ไม่ว่าจะแดดออกหรือฝนตก เขาไม่พลาดสักเช้าเดียว และถ้าคุณลองสังเกตคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริง พวกเขาไม่ได้พูดคำว่าพรุ่งนี้เริ่ม พวกเขาแค่ลงมือตอนนี้ แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเขาเริ่มก่อน แรงบันดาลใจมันไม่พาคุณไปไกล แต่ระบบจะพาคุณไปถึงฝั่ง อย่าพยายามเปลี่ยนชีวิตภายในวันเดียว แต่ให้เปลี่ยนระบบภายในวันเดียวแทน เริ่มจากตื่นให้ตรงเวลา เลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และทำซ้ำจนมันกลายเป็นตัวตนใหม่ เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนระบบ ชีวิตจะเริ่มเดินได้ด้วยตัวมันเอง วงจรที่เรียบง่ายแต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง สูตรนี้ของ Robin Sharma ฟังดูง่าย แต่ความง่ายนี่แหละคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ Better awareness บวก better choices บวก better results นี่ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือวงจรของคนที่เติบโตจริง คนที่เห็นมากขึ้นจะเลือกได้ดีขึ้น คนที่เลือกได้ดีขึ้น จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจะเปิดตาให้คุณเห็นมากขึ้นกว่าเดิม เป็นวงจรของการเติบโตที่ไม่มีวันหยุด อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่มีเช้าไหนที่สมบูรณ์แบบไปกว่าวันนี้อีกแล้ว ชีวิตไม่ได้รอให้คุณเข้าใจทั้งหมด แต่มันรอให้คุณเริ่มสักก้าวก่อนจะสายเกินไป
สร้างอาณาจักรภายในให้แข็งแรงกว่าพายุภายนอก ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตดีขึ้น อยากให้คนยอมรับ แต่มีไม่กี่คนที่เข้าใจว่า ก่อนที่โลกภายนอกจะเปลี่ยน ข้างในต้องเปลี่ยนก่อนเสมอ ต่อให้คุณชนะโลกทั้งใบ ถ้าแพ้ใจตัวเอง คุณก็ไม่เหลืออะไรเลย เคยไหม เราวิ่งหาเป้าหมายจนเหนื่อย แต่พอถึงจุดนั้นกลับไม่รู้สึกสุข เราได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เรามีคนรัก แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ใช่เพราะชีวิตคุณผิดทิศ แต่เพราะอาณาจักรภายในของคุณยังไม่สมดุล Robin Sharma เรียกมันว่า Four Interior Empires กรอบแนวคิดที่บอกว่า ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี คุณต้องดูแลตัวเองใน 4 มิติพร้อมกัน เหมือนรากไม้ที่ค้ำลำต้นแห่งความสำเร็จ 1. Mindset อาณาจักรแห่งความคิด ทุกสิ่งในชีวิตเริ่มจากความคิดในหัว เพราะสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ และสิ่งที่คุณเชื่อจะกลายเป็นสิ่งที่คุณทำ คนล้มเหลวส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีโอกาส แต่เพราะเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควร ถ้าคุณคิดว่าฉันทำไม่ได้ คุณจะไม่เริ่ม แต่ถ้าคุณคิดว่าฉันทำได้ แม้ช้าแต่จะทำ คุณจะเริ่มทันที Mindset ไม่ใช่แค่คิดบวก แต่คือคิดแบบคนที่โตขึ้น คือการมองทุกความล้มเหลว เป็นครูไม่ใช่ศัตรู The way you see the world is the way you live in it. คุณมองโลกยังไง ชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้น ลองสังเกตตัวเองวันนี้ เวลามีเรื่องแย่เกิดขึ้น คุณถามว่าทำไมฉัน หรือถามว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไรฉัน คำถามที่ต่างกันหนึ่งคำ เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้จริง 2. Heart Set อาณาจักรแห่งหัวใจ คุณอาจเก่งแค่ไหน มีระบบดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหัวใจคุณยังไม่สงบ คุณไม่มีวันสุขจริง Heart Set คือการดูแลอารมณ์ของตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความน้อยใจ ความผิดหวัง กลายเป็นเจ้าของชีวิต คนส่วนใหญ่ใช้เวลาแก้ชีวิต แต่ไม่เคยแก้ใจ เราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีค่า แต่กลับไม่เคยให้ค่ากับตัวเอง ลองสังเกตดู เวลาคุณเหนื่อย คุณมักบอกตัวเองว่า อดทนอีกหน่อย แต่ไม่ค่อยบอกว่า พักได้แล้ว เพราะเรามักเมตตาคนอื่นเก่งกว่าตัวเอง Heart Set คือการกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ยอมรับว่าฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีคุณค่า You can't heal the world if your heart is still bleeding. คุณจะเยียวยาโลกไม่ได้ ถ้ายังไม่เยียวยาหัวใจตัวเอง ให้อภัยสิ่งที่เคยพลาด ขอบคุณสิ่งที่ยังมี แล้วหัวใจจะเริ่มเบา จนคุณกลับมายิ้มได้อีกครั้ง 3. Health Set อาณาจักรแห่งร่างกาย ไม่มีความสำเร็จใดคุ้มค่า ถ้าคุณต้องแลกมันด้วยสุขภาพที่เสียไป เราใช้ร่างกายเหมือนมันจะอยู่กับเราไปตลอด แต่ลืมไปว่ามันคือยานพาหนะเดียวที่พาเราผ่านชีวิตนี้ Health Set ไม่ได้แปลว่าต้องหุ่นดีหรือวิ่งมาราธอน แต่คือการเคารพร่างกายตัวเอง ตื่นเช้ามาขยับตัว ดื่มน้ำดีๆ แทนกาแฟแก้วที่ 5 ออกกำลังกายเล็กๆ 15 นาที ดีกว่าฝันว่าจะเริ่มพรุ่งนี้ Robin Sharma พูดไว้ว่า "A fit body fuels a fit mind." ร่างกายที่แข็งแรงคือเชื้อเพลิงของจิตใจที่แข็งแกร่ง คนที่มีพลังไม่ได้เกิดจากคาเฟอีน แต่เกิดจากเลือดที่ไหลเวียน และจิตใจที่รู้สึกขอบคุณที่ยังหายใจได้ในเช้าวันใหม่ ดูแลร่างกายเหมือนดูแลเครื่องมือสร้างฝัน เพราะถ้ามันพัง ฝันก็ไปต่อไม่ได้ 4. Soul Set อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ นี่คือมิติที่ลึกที่สุด แต่ขาดไม่ได้ที่สุด Soul Set คือรู้ว่าฉันอยู่ไปเพื่ออะไร
คือการมีเหตุผลที่ใหญ่พอให้คุณตื่นเช้าทุกวัน หลายคนมีเป้าหมาย แต่ไม่มีความหมาย เขาทำเยอะ แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อใคร พอเหนื่อยก็ถอย เพราะใจไม่มีราก Soul Set คือการกลับมาฟังเสียงเงียบในใจ เสียงที่บอกว่าเรามีค่ามากกว่าแค่สิ่งที่เราทำได้ When you know your why, the how becomes easy. ถ้าคุณรู้ว่าทำไม คุณถึงต้องทำ อย่างไรก็ไม่ยากอีกต่อไป ลองถามตัวเองตอนนี้ว่า ถ้าฉันมีเวลาเหลืออีกแค่1 ปีในชีวิต ฉันอยากใช้มันกับอะไร คำตอบนั้นแหละคือเข็มทิศของ Soul Set คุณ เมื่อทั้ง 4 อาณาจักรสมดุล ชีวิตจะไม่ต้องเร่งอีกต่อไป ถ้าคุณมี Mindset ที่มั่นคง Heart Set ที่อ่อนโยน Health Set ที่มีพลัง และ Soul Set ที่มีความหมาย คุณจะไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครอีก เพราะคุณจะเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ใช่การไปถึงก่อน แต่มันคือการเดินถึงอย่างสงบ อย่าใช้ชีวิตแค่ให้รอด แต่จงใช้ชีวิตให้รู้สึกถึงมัน อย่าพยายามเป็นคนเก่งที่สุดในห้อง แต่จงเป็นคนที่รู้จักตัวเองมากที่สุดในห้องนั้น และจำไว้ว่า ความสมดุลไม่ได้เกิดจากการมีครบทุกอย่าง แต่มันเกิดจากการรู้ว่า เมื่อไหร่ควรหยุดและเมื่อไหร่ควรเริ่มใหม่ สงครามที่แท้จริงอยู่ข้างใน คุณจะไม่แพ้ใครเลย ถ้าคุณไม่แพ้ใจตัวเองก่อน ทุกครั้งที่คุณดูแลใจ ดูแลกาย ดูแลจิตวิญญาณ คุณกำลังสร้างอาณาจักรภายในที่ไม่มีพายุไหนทำลายได้ เพราะสุดท้ายความสำเร็จไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่วัดจากว่าเรารู้สึกสงบแค่ไหนในวันที่ไม่มีอะไรเลย
20 20 20 Formula แค่ชั่วโมงแรกของวันก็เปลี่ยนทั้งชีวิตได้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครจะกลายเป็นคนแบบไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า ให้ดูว่าเขาทำอะไรในชั่วโมงแรกหลังตื่นนอน เพราะทุกเช้าคือจุดเริ่มของเส้นทางใหม่ คุณจะขุดหลุมเดิม หรือจะสร้างสะพานใหม่ให้ชีวิต มันเริ่มจากสิ่งแรกที่คุณทำตอนตาเปิดขึ้นมาเท่านั้น ชั่วโมงแรกของวันคือภาพจำลองของชีวิตทั้งวัน Robin Sharma เรียกช่วงเวลานี้ว่า Victory Hour ชั่วโมงแห่งชัยชนะ เขาพบว่าคนที่จัดการ 60 นาทีแรกได้ดี จะสามารถควบคุมอีก 23 ชั่วโมงที่เหลือได้เกือบทั้งหมด แต่คนส่วนใหญ่กลับมอบชั่วโมงนี้ให้สิ่งอื่น ให้กับมือถือ ให้กับโลกภายนอก ให้กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และพอรู้ตัวอีกที วันทั้งวันก็หมดไปกับการตอบสนอง ไม่ใช่การสร้าง The way you start your day determines how you live your day. วิธีที่คุณเริ่มวันจะกำหนดคุณภาพของวันนั้นเสมอ 20-20 Formula คืออะไร มันคือสูตรง่ายๆ ที่ใช้เวลาเพียง 60 นาทีหลังตื่น แต่สามารถปรับสมดุลทั้งร่างกาย จิตใจและสมอง แบ่งเป็น 3 ช่วงเท่าๆกัน 20 นาทีแรกเพื่อร่างกาย 20 นาทีต่อมาเพื่อหัวใจ และ 20 นาทีสุดท้ายเพื่อจิตวิญญาณและสมอง Robin Sharma บอกว่า ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้ 66 วันติดกัน คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป 1. Move 20 นาทีแรก เคลื่อนไหวร่างกาย 0500 ถึง 0520 ทันทีที่คุณตื่นให้ขยับตัวทันที วิ่ง เดิน โยคะ เต้น หรือแค่แพลงก์ก็ได้ เป้าหมายไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่คือการประกาศตัวตน ฉันคือเจ้าของร่างกายนี้ ไม่ใช่ความขี้เกียจ เพียง 20 นาที หัวใจจะเต้นแรง ออกซิเจนจะไหลเวียน โดพามีน เซโรโทนิน เอนดอร์ฟิน จะพุ่งสูง สมองจะปลอดโปร่งกว่าตอนที่ดื่มกาแฟทั้งแก้ว นักวิทยาศาสตร์พบว่า หลังออกกำลังกายตอนเช้า สมองจะเข้าสู่โหมด peak focus ต่อเนื่อง 4-6 ชั่วโมง นั่นคือเวลาทองของการสร้างสรรค์และทำงานสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่ามองการขยับร่างตอนเช้าเป็นแค่กิจกรรม แต่มองมันเป็นการจุดไฟชีวิต 20 นาทีนี้ไม่ใช่เวลาของเหงื่อ แต่มันคือเวลาที่คุณเอาชนะตัวเองเป็นครั้งแรกของวัน 2. Reflect 20 นาทีต่อมา ทบทวนชีวิต 0520 ถึง 0540 หลังร่างกายอบอุ่นแล้ว ถึงเวลาทำให้หัวใจนิ่ง Robin Sharma บอกว่า นี่คือช่วงเวลาที่คุณควรถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากเป็นใคร ไม่ใช่จะทำอะไร แต่จะเป็นใคร เพราะการกระทำทั้งหมดของเราล้วนไหลจากตัวตนที่เราสวม ให้ใช้เวลานี้เพื่อสะท้อน คุณจะนั่งสมาธิ เขียนบันทึก หรือแค่จิบกาแฟเงียบๆก็ได้ แค่ต้องอยู่กับความคิดของตัวเองจริง ๆ เขียนเป้าหมายของวันนั้นออกมา ไม่ต้องใหญ่ แค่จริง อาจเป็น วันนี้จะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกว่าทุกวัน จะไม่รีบตอบตอนโกรธ จะขอบคุณอย่างน้อย 3 เรื่องก่อนนอน อย่าดูเบา เพราะการทบทวนวันละนิดจะสร้างความนิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันคือการกลับมาควบคุมอารมณ์ ก่อนที่อารมณ์จะควบคุมคุณ Silence is the mother of clarity. ความเงียบคือแม่ของความชัดเจน 20 นาทีนี้คือการวางใจให้มั่นก่อนจะเดินเข้าสู่โลกที่วุ่นวาย 3. Grow 20 นาทีสุดท้าย เรียนรู้และเติบโต 0540 ถึง 060 เมื่อร่างกายตื่นและหัวใจสงบ คือเวลาที่สมองพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ที่สุดของวัน นี่คือเวลาของการเติบโต อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ดูบทเรียนออนไลน์ หรือแม้แต่เปิดบันทึกเก่ามาอ่านซ้ำเพื่อทบทวนตัวเอง อย่าหยุดเรียนรู้เพียงเพราะออกจากรั้วมหาวิทยาลัย เพราะคนที่หยุดเรียนรู้กำลังหยุดเติบโตโดยไม่รู้ตัว Robin Sharma พูดไว้ว่า
The moment you stop learning, you start dying.
ในโลกที่เปลี่ยนเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินหรือโอกาส แต่คือความสามารถในการเรียนรู้ให้เร็วกว่าเมื่อวาน 20 นาทีนี้จึงเป็นเหมือนการเติมน้ำให้ต้นไม้ในใจ แม้เพียงหยดเล็กๆ แต่ถ้าทำทุกวัน รากความรู้ของคุณจะลึกและผลของมันจะงอกงามในทุกมิติของชีวิต สูตร 20 20 20 Formula เวลา กิจกรรม จุดประสงค์ ตี5ถึงตี5:20 Move ขยับร่าง ปลุกพลังชีวิต ปรับสารเคมีในสมอง ตี5:20ถึงตี5:40 Reflect ทบทวนใจ ตั้งสติ ชัดในเป้าหมาย ควบคุมอารมณ์ ตี5:40ถึง6โมงเช้า Grow เติมสมอง เรียนรู้ เติบโต พัฒนาแนวคิด แค่ชั่วโมงเดียว แต่ผลลัพธ์มันสะสมมหาศาล ใน1เดือน คุณจะรู้สึกว่าสมองไวขึ้น ใจนิ่งขึ้น ใน 3 เดือน คุณจะเริ่มมีวินัยและชัดเจนในชีวิตมากขึ้น ใน 6 เดือน คุณจะกลายเป็นคนใหม่โดยไม่ต้องพยายาม อย่าดูถูกพลังของการทำสิ่งเล็กๆ ทุกวัน เพราะสิ่งเล็กนี่แหละที่สะสมจนเปลี่ยนชีวิตได้ การตื่นตีห้าไม่ได้เกี่ยวกับเวลา แต่มันเกี่ยวกับความตั้งใจที่คุณมอบให้ชีวิตในแต่ละวัน คุณอาจไม่ต้องตื่นตีห้าเป๊ะ แต่ขอแค่คุณเริ่มวันด้วยสติไม่ใช่ด้วยความเร่งรีบ นั่นก็คือการเข้าสู่ The 5 AM Mindset แล้ว เมื่อคุณครอบครองเช้าได้ ชีวิตทั้งวันจะเป็นของคุณ Own your morning, elevate your life เป็นเจ้าของเช้าแล้วชีวิตจะยกขึ้นทั้งระบบ อย่ามอง The 5 AM Club เป็นแค่หนังสือหรือสูตรสำเร็จของคนเก่ง แต่มองมันเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาถามคุณว่า คุณยังปล่อยให้ใครเป็นคนเริ่มวันแทนคุณอยู่หรือเปล่า ชั่วโมงแรกของวันคือสนามฝึกของจิตใจ คุณจะใช้มันเพื่อตามโลก หรือใช้มันเพื่อนำตัวเอง เพราะสุดท้าย ความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนคนรอบข้าง แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนชั่วโมงแรกหลังตื่นนอนของคุณเอง และถ้าวันนี้คุณลุกขึ้นได้เร็วกว่าความขี้เกียจแม้เพียง 5 นาที คุณก็ชนะแล้ว ชนะตัวเอง และไม่มีชัยชนะไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นอีกแล้ว